ที่ฟาร์มต่างเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งดี มาปุ๊บก็มีคนเปิดเราเลยนะ ใครวะเนี่ยมาเปิดผม เปิดมันมีเครื่องบินด้วย อยากขับวะทุกคน อยากฟิว อยากขับอะอยากขับแบบแมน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 เครื่องบินเนี่ยไม่ใช่รถ อืมวิ่งไม่ได้อ่ะเนอะเฮ้ยวิ่งไม่ได้อ่ะ อะไรของคนอื่นบังคับได้ไหมเนี่ย บังคับไม่ได้เหรอ เฮ้ยบังคับได้ เฮ้ยบังคับได้ทุกคน อุ้ยบังคับยากไง มันบังคับยังไงวะเนี่ยบังคับไม่เป็น อะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันบังคับยังไงวะเนี่ยเครื่องบิน ใครก็ได้ช่วยบอกที เออช่างมันแล้วกันปล่อยมันเนี่ย ปล่อยมันล้างตรงนี้นี่แหละ ส่วนนี้ก็สุ่มไม่ได้เหมือนเดิมนะ โอเคเงินเรามีอยู่สองพัน เอาล่ะเราไปซื้อตรงนู้นอีกถึงจะได้มีเครื่องหยด เรียกคนหยดไปเถอะขับจริงนะ เรียกคุณดีกว่า มันไม่ชินเท่าไหร่ เออ ได้ยังอ่ะ ครบเลยเหรอหรือไม่ครบดี มันครบแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ โอเค เอาล่ะเงินเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ผมว่าจะเป็นประเทศที่ยึดตรงกลางแหละเออน่าจะเป็นที่ในนั่นแหละในฝั่งนั่นมองยิงผมก่อน อ๋อนี่ไง เครื่องหยดเจ็ดโอเค หรือว่ามีแค่อันเดียวนะอันนี้ จากสามเป็นหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวผมคิดผิดไป น่าจะเหลืออันเดียวนี่แหละ อันเดียวนี้เราก็สามารถไปซื้ออันอื่นได้แล้วอย่างอื่น เจอเออโอเค ขออีกนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย ได้ทีได้แค่นี้นะหนึ่งร้อยอ่ะอะไรเยอะอ่ะเยอะไปเลยอ่ะ เน้นๆอ่ะเข้าใจ ใกล้บาย อืม เครื่องหยดที่เจ็ด โอเคน่าจะครบแล้วแหละ ครบแล้วแหละนะ เออเราก็นี่เราก็รอตังนะ โอ้โห บอกเลยว่า อุปกรณ์ถ้าเราจะสร้างทั้งหมดนี่อาจจะไม่ไหวนะโคตรจะเยอะเลยมันใช้เวลาทั้งวันนะมันจะสร้างมันได้ ต้องฟาร์ม เค เอฟ ซี ด้วย K เค เอฟ เค นะ เอฟ เค เฮ้ย K โคตรนานอ่ะ นี่ก็สุ่มไม่ได้เหมือนเดิมนะอืมอยากสุ่มอ่ะอยากได้ปืนทองอ่ะมันเป็นปืนเติมนะอยากได้เหมือนกันอ่ะปืนเติมมันแรงแน่นอนหรือเปล่าเนี่ย จึ๊บเอาล่ะเราซื้อตรงนี้ดิ นี่ไงเกาะผมมีเกาะติดตัวเอานะบอกเลยว่าเกาะแข็งแกร่ง เอาล่ะเราไปตรงนู้นดีกว่า นี่ มันจะมีคาตาน่านะคาตาน่า คาตานะนี่ไงดาบคาตาน่าคู่ใจผมพร้อมกับการ ฟันรวบรัวอย่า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  ฟันรัว มันก็ไม่รัวเท่าไหร่นะแต่ก็ฟันแรงนะมั้ง เดี๋ยวต้องดูดิ มันฟันแรงนะเพราะมันเป็นอาวุธระยะไกลความเสียหายโคตรสูงอ่ะ มันสูงเกิน พอผมฟันนี่มันน่าจะแตกแน่นอน เนี่ยไปฐานนู่นแล้วอ่ะทุกคน ฐานนู่นเนี่ย เดี๋ยวไล่ฟันมันอ่ะ เพราะผมฆ่ามันได้ผมก็จะได้จิตกรรมเลย นี่มันฆ่าไปได้สี่คนแล้วแฮะ เออตอนนี้ผมเล่นผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยปืนใครตกวะ ปืนใครตกวะเนี่ยปืนใครมันตกแถวนี้ อุ้ย อุ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละเราดันนะดันดัน ใช้เอาใช้อุปกรณ์ของศัตรูให้เป็นประโยชน์นะ อึบอึบนี่นี่เออดันไปดันไป เราได้ไปบุกฐานเลยนะดาบุกฐานบุกฐาน เฮ้ยมันเยอะมันยากเลยวะเนี่ย เอาละดันไปเอ้ย ใช้พลังพลังกล้ามเนื้อเอ้ยอุ้ยอุ้ย ถึงกับไงเงือบเอ้ย เอาละเออดันไปดันไป จังหวะนี้ ไปเลยขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อกดถอยหลังคือขึ้นกดบนคือลอย ลง โอเค อ๋อบังคับเป็นแล้วนี่ ผมเก่งจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่าของใครนะ โอ้ยบังคับบังคับเออ ฝั่งนี้เปล่าวะ มันต้องมีรางนี่ไง รางเครื่องบินใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ไอตัวนี้นี่แหละถ้ามันมีรางเครื่องบินนะนะ เออ โอเคเราเลยพบเป้าหมายเป้าหมายทราบด่วนจืบจืบจืบ เอาละตอนนี้อาการไม่ดีนะเครื่องบินเครื่องบินมันถึงมันจะ เฮ้ยมันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออ เออจะมุ่งชน ตูมไม่พังไงเครื่องบินเลยโคตรแข็งแกร่ง เอาล่ะทราบไปดิตอนนี้เราได้เจอศัตรูหรือไม่แทบจะไม่เจอมันเลย เอาล่ะดูไกลๆอืมไม่มี เอาล่ะ ของศัตรูอาจอยู่แถวนี้เราต้องรีบระวังตัวไว้ ผมว่าศัตรูจะไม่อยู่แฮะ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยยังไง ศัตรู เอ เค เอฟ เค อยู่ เอาล่ะใช้สไนลักผมคม ปุ้ม เฮ้ยชุบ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 เฮ้ยชุบชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุบบุกฐานเขาเด็กเราจะตายเองเฮ้ย มาดิคาตาน่าเชงเชงชังปิงปุ้งปุ้งชูชูชู ลบลบซ้ายลบขวาลบควายลบเออ ตาย คนหนาเลย เฮ้ยมีเงินหนึ่งหมื่น ตายหนาดเกินตาตายดิ ผมกินตีนใช่ไหมเมื่อกี้ใครเห็นมั่ง ผมกำลังอมตีนเองหรือเปล่า ไม่นะ เออ มันมีเกาะหนาวเรา เรากลับเสียเปรียบเพราะผมยิงปืนไม่ได้ปืนมันปืนมันด้านแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาปืนนี้ลากขมคมได้เลยเนี่ยลากขมคมครับ ปัง ปังปืนมันมันยิงช้าเลย อือ โอ้โหยิงโคตรช้า ปืนล่าคมคมอ่ะเนี่ย เออเอาละเราต้องการเส้นทาง เออ เอาละเราต้องไปตรงนี้ก่อน ผมจะการรถด่วน รถ ทิส เออนั่นไงเพราะว่าตรงเนี้ยผมเสียไปเยอะมากมันจะเป็นมันจะหลายหมื่นแน่ ตรงนี้เลย ตรงนี้จะซื้อรถทุกคน ผมจะทำสองคากว่าไอ้เจ้านั่น เพราะมันทำให้ผมแพ้ <laughs> ผมก็แพ้ผมก็แพ้มันก็แพ้เหมือนกันฮะ เออโอเค ใช้เงินเยอะเอาเรื่องเลยนะ เรื่องหน้าเงินน่าจะเยอะเออเยอะเลย เออตอนนี้เราได้อาคารหนึ่ง หนึ่งอาคารเออเอาล่ะกล่องครับกล่อง กล่องที่บอกโคตรแพง แพงมากอ่ะ ผมใช้ได้บ้างเนี่ยขอถามหน่อยเถอะ ผมไม่สามารถทำอะไรไม่ได้กับดักผมเอายังไม่ได้เป่าไม่เอาไม่เอาไม่ยังไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หนึ่งพันเลยนะ แพงเกินไปเปล่าแล้วราคาไม่ได้ไง เอ๊ะ ผมแทบจะใช้ไม่ได้เลย โอเคได้เงินสี่พันถือว่ายอมใจแล้วกัน เอาเราปืนไปเลยแล้วกันโอ้โหมันใช้ปืนที่ดีที่สุดอะเออ ปืนที่ดีมันสุดก็แรงเกิน โอ้ย โอเคปืนลากผมคมว่าไม่น่าไหวนี่แหละ <laughs> ลากผมคม แต่ถ้ายิงสไนนี่อาจจะเกือบตายนะ โอเค เอาล่ะถ้าผมซื้อนี่เสร็จผมน่าจะซื้อรถได้แล้วแหละ นี่ไง เออไม่ใช่แฮะ เอารถผมอ่ะ นี่ไงสามพันบาท เป็นเรื่องที่ เออไม่ easy เลย วันนี้ก็ยังซื้อไม่ได้ โอ้ยปืนใครมันตกวะเนี่ยปืนปืนเจ้านั่นเปล่าวะน่ะ น่าจะเป็นปืนของไอ้นั่นนี่แหละเฮ้ย เออนี่ไงสามพันเป๊ะเป๊ะ เอาละไป จะได้รถแล้ว เออ แต่ถ้าผมว่าแล้วผมอยากได้เกาะหนานะแต่ถ้าอยากได้เกาะเกาะหนาหนาเนี่ย ผมต้องไปซื้อนู่นก่อนนะ ผมต้องใช้เงินผมต้องมีเงินประมาณสองหมื่นก่อนที่ผม ที่ผมจะมีเงินสองหมื่นเอาผมมีเงินอยู่หลายหมื่นเนี่ยผมจะมาซื้อเกาะ